สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้กล้องจะเอากล้องตัวนี้มา แกะให้ดูนะครับแล้วก็จะติดตั้งบนรถผมนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูไฟล์กันนะครับว่าถ่ายกลางวันถ่ายกลางคืนชัดแค่ไหนเอาทั้งหน้าทั้งหลังเลยวันนี้พอดีผมจะไปธุระที่กรุงเทพนะครับไปลงทะเบียนคอนเสิร์ตพี่โป่งได้นะครับของช่องนันเอ็ก555นะครับเขาน่าจะมี ลงคลิปไปแล้วแหละ ของวันจันทร์ที่7นะครับเนี่ยเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวผมจะออกเดินทางนะครับผมจะเอากล้องตัวเนี้ย ติดบนรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้ดูนะครับว่าคลิปตัวเขาเองอ่ะกลางคืนชัดแค่ไหนกลางวันชัดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรา สำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเอากล้องตัวนี้ไปติดบนรถกันก่อน นะครับแล้วเดี๋ยว เรามาดูรีวิวกันว่ากล้องเป็นยังไงผมติดบนรถเสียบปลั๊กตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนคลิป วิดีโอทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งเอาเป็นคลิปตอนกลางวันขับไปตอนเย็นขับกลับอะไรอย่างนี้นะโอเคเนาะมาเรามาชมกันครับ มาดูครับว่าในกล่องเขามีอะไรบ้างนะอันเนี้ยเขาจะไอตัวเสียบไฟเขาจะไม่ได้เสียบที่จุดบุหรี่นะครับมันจะต้องเข้าฟิวส์แท็บนะเปิดกล่องออกมานะครับห่อมาอย่างดีเลยมีกันกระแทกมีอะไรด้วยนะมีโฟมรองกันนะครับอันนี้จะเป็นกล้องนะครับกล้องหน้าตาเป็นอย่างนี้ตัวเล็กๆมินิมอลดีครับนะ Pioneer เห็นไหมครับเขาจะมีอันนี้เป็นกล้องหลังกับ ชุดสายไฟ ชุดสายไฟเขาเป็นอย่างนี้นี่อันนี้คือกล้องหลัง นะครับแล้วก็ชุดสายไฟ นี่ปลั๊กไฟเขาเป็นอย่างนี้ต้องเข้าอันเนี้ยเราอาจจะต้องซื้อฟิวส์แท็บเพิ่มนะครับเพื่อที่จะไปเข้าสายบวก2เส้นนะครับเดี๋ยวผมจะพ่วงกับฟิวส์แท็บแล้วก็ข้างนี้เนี่ย มันจะมีปลั๊กอันนึงเนี่ย ต่อเข้าหลังกล้องส่วนปลั๊กอีกอันนึงมันจะเป็นปลั๊กไปกล้องหลังนะครับนะ ก็ทำดีเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้ก็จะไม่เกะกะนะครับตรงตัวกล้องก็จะไม่ติดเกะกะก็จะมีสายขึ้นไปเส้นเดียวแต่ข้อเสียคือถ้าสายมันพังนะครับงานเข้านะครับ งานช้างเลย นะ โอเคเดี๋ยวเราไปติดบนรถผมกันครับผมมันจะเป็นฟิวส์แท็บแบบฟิวส์แบบเก่าอ่ะแบบอะไรนะ ไมโครเหรอไมโครมินิเด้เป็นไฟเป็นฟิวส์มินิเดี๋ยวผมจะไปพ่วงกับฟิวส์เดี๋ยวผมจะไปต่อบนรถผมนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเอาสายชุดนี้นะครับนี่ผมทำฟิวส์แท็บมาแล้วนะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปในนี้ รถผมก็เยอะผมบอกเลยเนี่ยเห็นไหมโคตรเยอะอะสารพัดสายเลยของผมอะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ว่าจะต่อตรงไหน นี่มีเข้าฟิวส์แท็บไว้อยู่แล้วอันนึงเนี่ยของผมเนี่ย เนี่ยมีเข้าฟิวส์ตรงเส้นนี้อันนึง อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราหาก่อนนะอันนี้น่าจะเข้าไฟตรงไว้ รถผมจะมีสายกล้องอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มีรถมีงานมาให้รีวิวกล้องเยอะนะท้ายรถผมก็จะมีกล้องอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวไหนมาเราก็จะติดตัวนั้นนะครับแล้วก็จะมาลองนะอ่ะ ผมจำไม่ได้นะว่าตัวที่ผมเสียบฟิวส์แท็บไว้มันเป็นอะไรนะขอผมดูนี่เราดูในนี้ได้ครับ ตัวที่3ข้างซ้าย stop นี่เขียนว่า stop เดี๋ยวเราจะใช้ ตัวที่ผมเสียบไว้นั่นน่ะตัวที่3ส่วนอันบนอันเนี้ยที่ผมเสียบปลั๊กไว้เนี่ย นะ น่าจะเห็นลางๆอ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเนี่ยดึงออกเลย แล้วเราก็เอา ฟิวส์แทปของเรามาใส่เข้าไป ปึ๊บอันนี้ไม่เป็นไรครับ นี่แล้วก็ฟิวส์แทปเราใส่เข้าไป โอเค ปึ๊บ นะ เรียบร้อย เสร็จแล้วใส่กาว วันนี้มันจะมีน็อตหัวน็อตลงกาวข้างหลังตรงนี้ ในคลิปนะครับผมใช้ฟิวส์ตัวนี้เป็นไฟตรงนะครับแล้วผมมาใช้ตัวนี้นะครับเป็นไฟบิดกุญแจซึ่งไม่ได้นะอันนี้ก็ไฟตรงเหมือนกันผมเช็คแล้วเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับนี่ เราดูง่ายๆนะครับเนี่ยแถวเนี้ย1 2 3ตัวที่4นะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นฟิวส์ที่จุดบุหรี่นะครับนี่ตัวนี้ใช้ตัวนี้เป็นไฟฟิวส์ไฟ AC แทนนะครับใช้ตัวนี้นะพูดง่ายๆคือตัวเนี้ยเอาสายเหลืองเข้าถ้าสายเหลืองเป็น10เป็น B บวกนะครับที่เขาเขียนว่า B บวกนะ ACC ใช้เส้นนี้นะ ส่วนกาวนะครับข้างล่างตรงนี้ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นหัวน็อตไหมเห็นหัวน็อตไหมนี่เห็นหัวน็อตไหม เนี่ยอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ โอเคเนาะ น็อตลงกาวตรงเนี้ยครับข้างหลังเนี่ยมันจะมีหัวน็อตอยู่อันหนึ่งเราไขลงกาวตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ลากสายขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่ากันนะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวนี้ติดนะครับ ดูหน้ากล้องนะครับเห็นไหมมีไอ้ฟิล์มปิดอยู่นะครับ บางที กล้องคุณบางทีแบบไม่ชัดเนี่ยคุณดูด้วยนะบางทีช่างติดมาไม่ได้แกะฟิล์มบังกล้องข้างหน้าให้นะครับ ผมเคยเจอนะเถียงกับลูกค้าบ่อยมันก็ชัดดีนี่ ผมบอกพี่เขาไม่ได้แกะฟิล์มเนี่ยพอแกะปุ๊บใสวิ่ง <laughs> อ่ะนี่เดี๋ยวเราจะแปะเข้าไปนะครับ เดินสายกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะติดกล้องหลังกันนะแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับเรามาต่อ Wi-Fi ก่อนเพื่อที่จะใช้งานเขานะครับ Wi-Fi เขาชื่อ EC2 นี่ นะครับรหัส1ถึง90นะครับ โอเค มาที่แอปครับแอปเดิม ทุกครั้งนะครับที่เราติดกล้องเสร็จนะครั้งแรกนะผมแนะนำว่าให้ต่อแอปหน่อยเพราะว่าพวกนาฬิกาพวกอะไรอ่ะมันจะตรงตามโทรศัพท์เราเลย หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับอันนี้ recording pause นะครับ นี่กล้องอ่ะปกติแล้วผมจะติดไว้ข้างล่างเวลาผมติดให้ลูกค้านะแต่อันเนี้ยผมต้องการจะเห็น ว่าเวลาเราวิ่งเป็นไงเราจะได้ถ่ายคลิปได้นะครับผมได้ติดสูงนิดนึง โอเคอ่ะ เราดูกล้องหลังสิ เดี๋ยวเราจะติดแบบไหน อย่างนี้ถูกแล้ว นะหันหน้าอย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องติดกระจกเข้าไปอย่างนี้ นะครับเนี่ยบนรถผมมีกล้องตั้ง 2-3 ตัวเห็นไหมเนี่ยกล้องเนี้ยผมไว้ถ่ายในรถ นะครับกล้องเนี้ยถ่ายหลังกล้องเนี้ยตอนแรกไว้ถ่ายในรถแล้วก็ตัวนี้ไว้ถ่ายหลังรถแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องบันทึกหลังเราก็เลยจะเอากล้องตัวนี้ถ่ายเข้าไปในรถตัวนี้ไอ้ตัว F12 Minimal นะปกติแล้วติดไว้หน้ารถแหละตัวเนี้ยอันนี้ผมย้ายมาไว้ท้ายรถผมเห็นมันชัดดีอ่ะกล้องตัวนี้เดี๋ยวเราจะติดตรงนี้แล้วกัน ติดไว้ตรงนี้แล้วกัน กล้อง standby ไปแล้วนะครับ เห็นไหมนี่ ตอนนี้รถยังไม่ได้สตาร์ทนะครับมันเป็นปกตินะสำหรับ การติดครั้งแรกนะครับเวลาที่เราเสียบฟิวส์แทปเสียบอะไรอ่ะ พอเวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บตัวกล้องมันจะทำงานเลยนะผมสตาร์ทรถนะ โอเค ร้อนไม่ใช่หรอก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันกัน ตอนนี้เราดูสดได้ทั้งหน้าทั้งหลังข้างหลังก็โอเคนะครับข้างหน้า นะ แต่ข้างหน้าเอาขึ้นนิดนึง เอาขึ้นนิดนึง โหมันเตี้ยไปนะ ชึบ กล้องมันกินซ้ายมานิดนึงนะครับเพราะเราติดเบี่ยงซ้ายมานะตอนแรกผมจะติดตรงนี้ละไอเนี่ยมันบังจริงๆแล้วถ้ามันอยู่ตรงกลางนะครับเราต้องติดตรงนี้ นะแต่อย่างที่ผมบอกผมอยากเห็นกล้อง ผมอยากเห็นว่าหน้ากล้องมัน ขึ้นอะไรไหมตอนขับอาการเป็นยังไงใช้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับผมเลยติดข้างบนให้เราเห็นนะอ่ะมา เรามาดูกันอะไรที่เราจะต้องเซตใช้งานมั่งเดี๋ยวผมจะตั้งให้เขาอ่ะบันทึกขณะจอดด้วยบันทึกเป็น time lapse ด้วยเดี๋ยวขอผมลองเปิดตั้งดูก่อนนะโอเคนะ อ่ะไหนดูซิเขามีตั้งค่าอะไรบ้าง Sound Record นะครับผมเปิดไว้นะ Video Resolution นะครับความละเอียดของวิดีโอนะครับ ผมตั้งไว้ละ Loop Record 1 นาทีผมว่า1นาทีเนี่ยโอเคละ Time Stamp ก็คือบันทึกเวลาด้วย Collision อะไรเนี่ย Collision Sense อะไรเนี่ยผมเปิดไว้สัก Medium แล้วกัน Low แล้ว มันมี Medium มี Low เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นการกระแทกเก็บไฟล์ล็อกไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Automatic Screen Off ก็คือดับหน้าจอ ของตัวกล้อง นะครับอันนี้3นาทีดับหน้าจอผมเปิดเป็น off ผมอยากเห็นมันตลอด นะครับParking Motion นะครับผมเปิดเลย Parking Motion Time Lapse 5 FPS แล้วกัน Parking Motion Duration นะครับ ผมเปิดเป็น8ชั่วโมง นะ เรียบร้อยนะครับกดกลับ ก่อนอื่นนะครับลืมผม format card ซะหน่อย format โอเค format success นะครับแล้วก็กดกลับ น่าจะได้ละ เดี๋ยวนะ access connect ใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ดูตั้งค่าสิมันกลับไปเหมือนเมื่อกี้ไหม โอเคตั้งค่าเปิดมาแล้วแต่หน้าจอยังไม่ติดผมจะลองกดหน้าจอนะครับให้หน้าจอติดนะ แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะดับไหมผมว่ามันน่าจะไม่ดับละ เรียบร้อย เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับผมจะทิ้งไฟล์วิดีโอเบื้องต้นมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไฟล์จากหน้ากล้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงจากกล้องนะว่ามันชัดแค่ไหนนะครับ
นี่นะครับเรื่องที่ผมนำมาเล่าก็จะมีประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
เท่ากับว่าทั้งสามศพนี้คือ ศพแรกที่ผูกคอ
ต้องขอขอบคุณเสียงพี่แจ็คด้วยนะครับเพราะว่าเราเปิดฟังตลอดทางนะอ่ะเดี๋ยวผมจะขับรถนะครับไปจอดตรงที่จอดรถนะครับเดี๋ยวกล้องมันจะตัดเป็น time lapse ให้เราแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดูความต่อเนื่องของไฟล์วิดีโอนะครับ อันนี้ผมเข้าที่จอดรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะดับเครื่องแล้วกล้องก็จะตัดเป็นภาพแบบ time lapse นะครับสังเกตจากเลขวินาทีด้านล่างนะครับตอนนี้ยังเดินเป็นเลขปกติอยู่นะครับ50 51 52อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับมันวิ่งแล้ว ตอนนี้คือรถผมมาดับเครื่องแล้วแต่กล้องยังบันทึกอยู่นะครับเป็นแบบ time lapse นะเป็นภาพเร็วๆนะเห็นไหมเราดูจากวินาทีได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้เร่งภาพไม่ได้เร่งความเร็วภาพนะ ช่วงนี้ผมเร่งเป็นความเร็วคูณ2นะครับเห็นเลขวินาทีไหมมันสับแหลกเลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะ โอเคขึ้นรถแล้วตอนนี้สตาร์ทรถแล้วครับเห็นไหมเลขวินาทีวิ่งตามปกติครับเห็นไหมรถออกแล้ว อันนี้ผมตัดภาพมาที่กรุงเทพเลยนะครับผมมางานนันเน็กนะครับงานชื่อ The Man at Mantique Big Bar นะครับ ก็มีพี่โป่งมานะครับถ้าใครที่ติดตามทางช่องทางผมมีโพสต์อะไรไว้แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่เราเข้าไปถ่ายใน เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยด้านขวาเนี่ยครับจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยเดี๋ยวผมแปะให้แล้วกันว่าเป็นร้านอะไรอะไรยังไงนะ เขาให้ลงทะเบียน5โมงถึง1ทุ่มนะครับ5โมงเย็นถึง1ทุ่มนะผมถึงตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม4โมง42นาทีเนี่ยเพราะว่าผมตั้งใจจะมาถ่ายคลิปที่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ BM ด้านขวามือเนี่ยนะครับอันนี้ผมถอยมาถามกันนะจอดรถตรงไหนได้บ้างเนี่ยเราจะวนไปจอดด้านหลังนะครับใครอยู่ละแวกนี้นะครับจะมาใช้บริการยิมด้านบนนะครับมาได้นะแต่ผมไม่ได้ขึ้นไปถ่ายนะเพราะขากลับผมมืดแล้วผมตี5ทุ่มครึ่งแล้วเกือบเที่ยงคืนแล้ววันนั้นผมขับรถกลับไปถึงศรีชาตี 2อ่ะ คือเพลินอ่ะผมขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยฟังเพลงอ่ะแล้วก็ด้วยความที่เราฟังพี่โป่งนะเราก็ขับรถแล้วก็ฟังพี่โป่งตลอดทาง <laughs> เหมือนยังไม่อิ่มชั่วโมงครึ่งยังไม่อิ่มขออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัดภาพมาตอนขากลับเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย ตี 1:35นะครับผมมาถึงเจปาร์คศรีราชาด้านซ้ายแล้วอันนี้ความเร็วภาพเป็นคูณ4นะครับเพราะว่าภาพมันช้าผมขับรถไม่ได้เร็วนะ อันนี้เราจะให้ดูนะครับว่าตอนกลางคืนเนี่ยกล้องมันชัดแค่ไหนนะนี่ผมเข้ามาซอยมืดๆเลยเนี่ยครับ ปิดไฟครับดูดิเป็นไงบ้างปิดไฟเปิดไฟเป็นยังไงบ้างยกไฟสูงไฟต่ำอะไรเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับ ติดนิดนึงเลยคือไอ้หน้าจอวิทยุผมเนี่ยมันขึ้นมาในกล้องด้วยนะมันก็เลยดูภาพด้านหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราสุดทางปุ๊บเราเลี้ยวขวาแล้วเราก็ตรงยาวครับเดี๋ยวเราก็จะไปถึงร้านแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับไฟล์กล้องด้านหน้าด้านหลังนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิขออภัย ไฟล์กล้อง ช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะเป็นคลิปขับรถยาวๆแต่จะเป็นภาพความเร็วคูณ6นะครับเป็นแบบว่าอย่างเร็วปื๊ดเลยนะ ก็จะเส้นทางตั้งแต่ศรีราชานะครับช่วงบางปะกงนะวิ่งไปจนถึงที่กรุงเทพนะครับถนนเทพรักษ์ร้าน แมนทิกบิ๊กบาร์นะครับแล้วก็จากร้านแมนทิกบิ๊กบาร์เนี่ยวิ่งกลับมากลับจากถนนเทพรักษ์ขึ้น ด่วนมอเตอร์เวย์มานะครับขึ้นมอเตอร์เวย์มาวิ่งกลับมาที่ศรีราชามาที่ร้านเรานะครับอันนี้ผมมาถึงบ้านแล้วนี่ผมมาถึงร้านแล้วขึ้นมาจอดรถผมมาถึงตอนเนี่ยครับ 1:40 น.นะครับแล้วก็จอดรถเสร็จแล้ว ผมก็จะ ดับเครื่องนะครับแล้วจะปล่อยให้กล้องเขาเนี่ยบันทึกเป็น time lapse ยาวๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฟล์ time lapse เป็นยังไงนะ อันนี้ผมเร่งภาพเป็นคูณ12แล้วนะครับตอนนี้เป็น time lapse แล้วดูนาฬิกาวิ่งครับ ตอนแรกผมคูณแค่6อ่ะมันยาวไปหน่อยสำหรับไฟล์วิดีโอเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ก่อนจากไปครับฝากนิดนึงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing นะครับทุกช่องทางเลยนะครับที่เห็นนะฝากนิดนึงนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ